สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 32 กันนะคะ คืนวันเสาร์ที่ 6 เมษายน 2567 ปรากฏว่า คริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-4 ค่ะ โดยพาเลซได้ประตูจากมาเตต้านาทีที่ 3 และเอดัวในนาทีที่ 86 ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ประตูจากเดอบรอยนาทีที่ 13 70 ลูอิสในนาทีที่ 47 และฮาแลนด์นาทีที่ 66 ขณะที่วูฟแฮมตันแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 1-2 นะคะ โดยทางด้านของวูฟแฮมตันได้ประตูจากการยิงจุดโทษของซาราเบียนาทีที่ 33 ส่วนเวสต์แฮมได้ 2 ประตูจากปาเกต้าที่ยิงจุดโทษนาทีที่ 72 และวอร์ดพราวส์ที่ยิงในนาทีที่ 84 ส่วนเอเวอร์ตันเมื่อคืนนี้เปิดบ้านเฉือนชนะเบอร์ลี่ไป 1-0 นะคะ โดยได้ประตูจากคาเวิร์ดเลวินในนาทีที่ 45+2 ในขณะที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่ากับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีประตูเกิดขึ้นถึง 6 ประตูเลยนะคะ โดยเสมอกันไป 3-3 วิลล่าได้ประตูจากวัตกินส์นาทีที่ 39 และ 80 และ 1 ประตูจากโรเจอร์สในนาทีที่ 46 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูจากซานก้านาทีที่ 59 เอมบูโมนาทีที่ 61 และวิซ่านาทีที่ 68 ขณะที่ฟูแล่มค่ะแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 0-1 นะคะ 1 ประตูของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้มาจากกิมาไรส์นาทีที่ 81 อีกคู่ค่ะลูตันทาวเอาชนะบอร์นมัธไป 2-1 นะคะลูตันทาวได้ประตูจากคลาร์กนาทีที่ 73 และมอริสยิงในนาทีที่ 90 ส่วนบอร์นมัธได้ 1 ประตูจากทาวเนียในนาทีที่ 52 อีกหนึ่งคู่ค่ะไบรตันเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป 0-3 นะคะ อาร์เซนอลได้ประตูจากซาก้ายิงจุดโทษนาทีที่ 33 ฮาแวตที่ยิงในนาทีที่ 62 และทรอสซายิงในนาทีที่ 86 ไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนล่าสุดนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 32 ซึ่งอาจจะยังแข่งขันกันไม่ครบทุกทีมนะคะ แต่ว่าอาร์เซนอลเองก็สามารถขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราวได้แล้วค่ะ จากการลงแข่งไป 31 นัด เก็บมา 71 แต้มนะคะลิเวอร์พูลตามมาติดๆอันดับที่ 2 ซึ่งลงแข่งขันน้อยกว่า 1 นัด และจะลงทำศึกแดงเดือดในคืนนี้ค่ะ ลงแข่ง 30 นัดนะคะมี 70 แต้ม ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 3 31 นัด พวกเขามี 70 แต้มเช่นกันค่ะ ขณะที่แอสตันวิลล่าอันดับที่ 4 32 นัดมี 60 แต้มนะคะ สเปอร์อันดับที่ 5 ค่ะตอนนี้มีอยู่ 57 แต้ม อันดับที่ 6 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 30 นัด 48 แต้ม เท่ากันกับเวสต์แฮมอันดับที่ 7 นะคะ แต่ว่าเวสต์แฮมแข่งขันมากกว่าอยู่ 2 นัดด้วยกัน โดยเวสต์แฮมค่ะตอนนี้มี 48 แต้มเท่ากันนะคะ ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่ 8 ค่ะ มี 47 แต้มจากการลงแข่งไป 31 นัด เชลซีอันดับที่ 9 ค่ะ ลงแข่ง 29 นัดพวกเขามี 43 แต้มนะคะ ซึ่งก็เท่ากันกับไบรตันอันดับที่ 10 แต่ว่าไบรตันแข่งขันมากกว่าอยู่ 2 นัดด้วยกันแล้วค่ะ ส่วนวูฟแฮมตันอันดับที่ 11 มี 42 แต้มนะคะ อันดับที่ 12 บอร์นมัธ 41 แต้ม อันดับที่ 13 ฟูแล่มมี 39 แต้มค่ะ อันดับ 14 คริสตัลพาเลซมี 30 แต้ม อันดับที่ 15 นะคะ เอเวอร์ตันมีอยู่ 29 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 16 คือเบรนท์ฟอร์ด อันดับที่ 17 นอตติงแฮมฟอเรสต์มี 25 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 18 คือลูตันทาวน์และอันดับที่ 19 เบอร์ลี่มี 19 แต้ม ส่วนอันดับที่ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี 15 แต้มค่ะ ขณะที่คืนนี้ค่ะ คืนวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 นะคะ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงสำหรับศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ เปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลในเวลา 21:30 น.นะคะ คู่นี้ค่ะในเกมลีกเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ เล่นกันที่แอนฟิลด์ก็เสมอกันไป0-0เลยค่ะ ขณะที่อีกหนึ่งคู่นะคะซึ่งจะทำการแข่งขันกันในเวลา 23:30 น.เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเชลซีนะคะ ส่วนสเปอร์จะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลา 24 นาฬิกาตรงค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ